สวัสดีครับ ผม see me code วันนี้เราจะลองมาทำโจทย์ leetcode กันนะครับ ข้อที่ 21 Merge Two Sorted List โจทย์เนี่ยจะให้เจ้าตัว linked list เรามา 2 ตัวนะครับ ชื่อว่า list 1 กับ list 2 แล้วก็เขาก็จะบอกว่าทั้ง list 1 และ list 2เนี่ยมันโดน sort เรียบร้อยแล้ว เช่นอย่างตัวอย่างนี้เนาะ1 2 4 อันนี้ก็คือ list 1อีกอันนึงก็คือ 1 3 4 นะครับ อันนี้ก็คือ list 2 เขาบอกว่าให้เราเอา เจ้า list 2 ตัวเนี้ยมา merge กัน แล้วก็ให้ order ของการ sorting เนี่ยยังปกติอยู่นะครับ ก็ result ออกมาก็จะเป็น 1 1 2 3 4 4 ประมาณนี้ เนาะก็ตามโจทย์เลยก็คือ merge two sorted list โอเค ก็ข้อนี้ก็เหมือนเดิมนะ เป็น easy นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหมือนเดิมเป็นพื้นฐานของการทำโจทย์ linked list โดยทั่วไปนะ ก็ไม่ยากมากเท่าไหร่ เราจะลองไป walk through กันนะครับ ว่าวิธีการทำมันทำประมาณไหน ก็อันนี้ก็เป็นโจทย์ตัวอย่างที่เขาให้มาเลยนะครับ list 1 กับ list 2 1 2 4 กับ 1 3 4 แน่นอนตอนที่เราทำในโค้ดเราต้องเช็คตัว edge case ด้วยในกรณีที่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งเป็น null เราก็ return อีกตัวหนึ่งไปเลย สมมุติว่าเขาให้มา list 1 เป็น null เราก็สามารถ return list 2 ออกไปได้ ในขณะเดียวกันถ้าเขาให้ list 2 มาเป็น null เราก็ return list 1 ออกไปเลย อันนี้เป็น edge case นะ ก็เป็น best case ของเราอย่าลืม mention เข้าไปตอนที่สมมติว่าเราไปเจอโจทย์ลักษณะนี้ด้วย ก็โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกัน ก็อันนี้ผมก็จะมีเจ้าตัวtemporary variable นะครับตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งชื่อ merge list เป็นตัวที่เราจะ return ออกไป ตัวนี้เราจะเอาใช้ในการวน loop ของเรา ส่วนไอ้เจ้าตัวนี้จะเป็นตัวที่เราแค่เอาไว้ track head เฉยๆ เพราะว่าแน่นอนโจทย์เขาต้องการให้เรา return head ออกไปแล้วเนาะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว track head แล้วเราก็จะเอาเจ้าตัวนี้ return ออกไป โอเค ตอนที่เราวน loop รอบเจ้าตัว linked list ก็เหมือนเดิมนะเราก็จะใช้เจ้าตัว while loop นะครับ ผมก็จะ while loop ไปเรื่อยๆ จนกว่าที่list 2 ตัวนี้จะไม่เท่ากับ null อ่ะ สมมติว่าเริ่มต้นนะครับ ผมก็จะมีเจ้าตัว pointer point อยู่ที่ทั้ง 2 ตัวนี้ที่ตัวแรก pointer เราก็ point อยู่ที่ตรงนี้ อยู่ที่ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็น head เนาะ เริ่มต้นเรา head ของเรา point อยู่ที่ตัวแรกอยู่แล้ว แล้วเราก็ compare กันว่าโอเค ไอ้เจ้าตัวเนี้ยอันไหนมันน้อยกว่ากันในเคสนี้มันเท่ากันเนาะ1กับ 1 เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจะให้ตัวไหน consider ว่าตัวไหนน้อยกว่าหรือมากกว่าก็ได้ ผมก็จะบอกว่าโอเค งั้นเราก็จะให้เจ้าตัว list 1เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ น้อยกว่าแล้วกัน เพราะฉะนั้นพอ เจอแบบลักษณะนี้ปุ๊บผมก็จะโอเค เราก็จะไปเช็คก่อนว่าเจ้าตัว merge list ของเราตัวนี้มันเป็น null อยู่หรือเปล่านะครับในปรากฏว่ามันเป็น null temp variable ตัวนี้ก็เป็น null เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมก็จะเอาเจ้าตัว list ตรงนี้ตัว head มันเนี่ยไป เรียกว่าไป assign เข้าไปที่เจ้าตัวแปรทั้งสองตัว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็จะเป็น1โดน assign มาที่ตรงนี้ แล้วมันก็จะ มี pointer ชี้ประมาณนี้เนาะก็ชี้ไปที่ตัว variable ข้างหลังนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น1ตัวเดียวกันชี้ไปที่นี้เหมือนกัน ตอนนี้ทั้ง 2 ตัวเนี่ยเป็นตัวเดียวกันนะครับ ทั้ง 2 ตัวเป็นตัวเดียวกัน temp กับ merge list ตัวเดียวกัน หลังจากนั้น เราก็จะวน loop แต่ก่อนที่เราจะวน loop เราจะ increase เฉพาะตัวที่เราเอาค่าเข้ามาใส่ เจ้านี้มันคือสีเขียวใช่ไหมที่เราเอาค่าเข้ามาใส่ในนี้ เพราะฉะนั้นเราจะ increase pointer มัน เราก็จะเป็น head เท่ากับ head next หรือ list 1 list 1ก็จะเท่ากับ list 1 next ประมาณนั้น เราก็จะเลื่อน pointer เจ้าตัวนี้มาอยู่ที่ตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็ทำการ compare เหมือนเดิมเนาะ เราก็จะ compare ว่า2กับ1เนี่ยอันไหนมันมากกว่ากัน ปรากฏว่า เจ้าเนี่ยมันน้อยกว่า เจ้านี่มันน้อยกว่า นั่นแปลว่าเราต้องเอาเจ้านี่มา append ต่อ ถูกไหมครับ ปรากฏว่าเจ้า temp variable ตัวนี้แล้วก็ merge list ตัวนี้มันมีค่าอยู่แล้วนะครับ มันไม่ใช่เท่ากับ null เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถที่จะ append มันเข้าไปที่ temp.next ได้เลย แต่ว่าเราจะ append ไปที่เจ้า temp.next ตัวเดียว เพราะว่าอย่างที่บอก merge list ตัวนี้เราจะเก็บเป็น head มันเอาไว้เฉยแล้วเราไว้ return เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวเดียวที่เราจะสนใจใน next iteration merge list ตัวนี้จะสนใจแค่ใน iteration แรก โอเคงั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมก็จะทำการ ต่อเจ้านี้ออกไปนะ มันก็จะเป็น1อยู่ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนออกไป ในขณะเดียวกันจริง merge list เนื่องจากว่ามันเป็นตัวเดียวกันเนาะ มันก็จะมี 1 ชี้ไปตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยก็คือว่าเจ้าตัว temp ตัวเนี้ย เจ้าตัว temp ตัวเนี้ยเราจะเลื่อน pointer มันด้วย เพราะฉะนั้น temp จริงๆแล้วมันก็จะกลายเป็น เราจะเลื่อน pointer มันด้วยถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นแค่ 1 ตัวเดียว เราก็จะเลื่อน pointer มันเหมือนการเลื่อน pointer ตรงนี้เลยนะครับ เหมือนการเลื่อน pointer ตรงนี้แล้วเราก็แค่ให้ temp เท่ากับ temp next ก็จะเป็นแค่เจ้า 1 ตัวเดียวละ โอเค อยู่ประมาณนี้ โอเค แล้วเมื่อสักครู่นี้เราเลื่อนตัวที่เราเอาสีชมพูมาต่อถูกไหมเราก็จะเลื่อน pointer เฉพาะตัวที่เราเอามาต่อนั่นก็คือตัวนี้เนาะ ผมก็จะทำการเลื่อน เจ้านี้มาอยู่ที่ตรงนี้ แล้วเราก็ compare เหมือนเดิมเนาะอะไรมากกว่ากันนะครับ ปรากฏว่าสีเขียวเนี่ยเจ้าตัวเลข2เนี่ยมันน้อยกว่า เพราะฉะนั้นผมก็จะเอาเลข2เนี่ยมาต่อนะครับตรงนี้ โอเค มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้2อยู่ตรงนี้เอามาต่อ เพราะฉะนั้นตรงเจ้า merge list ตัวนี้มันก็จะเกิดเรียกว่ามี 2 มาต่อตรงนี้ด้วยถูกไหมฮะ แล้วเราก็ต้องเลื่อน pointer ของเจ้า temp ถูกไหมฮะเราก็จะเป็น temp เท่ากับ temp next เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเรียกว่าหายไปแล้ว temp ก็จะกลายเป็นแค่เจ้าเลข 2 ที่ชี้ไปที่ อะไรสักอย่างหนึ่งจริงๆมันก็ชี้มาที่เจ้าตัวนี้แหละ ประมาณนี้ แล้วเราก็ เมื่อกี้เราเอา 2 มาต่อถูกไหมเราก็ต้องเลื่อน pointer ของ2นะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ อ่ะแล้วเราก็ compare กันเหมือนเดิมเนาะเพราะทั้งคู่ยังไม่เท่ากับ null เราก็เจอว่าโอเค3มันน้อยกว่า 4 เพราะฉะนั้นเราต้องเอา 3 มาต่อ 4ถูกไหมฮะเอา 3 มาต่อนะครับไม่ให้เอา 3 มาต่อ 4 เอา 3 มาต่อ 2นะครับผมก็จะเอา 3 มาต่อตรงนี้ แล้วก็แน่นอนตรงนี้มันก็จะเกิดเหตุการณ์ว่ามี 3 มาต่อด้วย แล้วเราก็เลื่อน pointer temp เราก็จะเลื่อน pointer temp เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะ หายไป แล้ว เจ้า temp มันก็จะกลายเป็นเจ้าตัว 3 ตัวเดียวเนาะประมาณนี้ อ่ะแล้วเราเลื่อน 3 ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอา3 pointer ชี้ตรงนี้มันมาชี้ที่ next ของ 3 แทน ประมาณนี้ โอเค ทั้งคู่ยังไม่ใช่เท่ากับ null นะครับทั้งคู่ยังไม่เท่ากับ null เราก็ทำการวน loop ต่อ โอเค เราเจอ 4 กับ 4 ซึ่งมันเท่ากันเนาะในเคสนี้เราจะให้ตัวอะไรมาต่อก็ได้ เพราะฉะนั้นผมก็จะให้4สีเขียวแล้วกันมาต่อ เราก็จะกลายเป็น4สีเขียวอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ อันนี้ก็ชี้ไปที่ null แล้วถูกไหมฮะ แล้วเราก็ทำการเลื่อน pointer ของเจ้าตัว temp ตรงนี้ก็จะเกิดเหตุการณ์มี4 point อยู่ที่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลื่อน pointer ของเจ้าตัว temp เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราก็จะ temp มันก็จะกลายเป็นแค่เจ้า 4 ที่ point ไปที่อะไรอย่างเดียวๆนี้นะ4 point ไปที่ null ประมาณนี้นะครับ แล้วเราเอา 4 สีเขียวมาต่อถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลื่อน pointer ของ 4 สีเขียวนี้ มันก็จะมา point ที่ null แล้ว เพราะฉะนั้นพอมันมา point ที่ null มันก็จะ break loop ตัวนี้มันก็จะ break ออกไป พอมัน break ออกไปเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องมาเช็คว่า แน่นอนเรายัง return ไม่ได้ เรายัง return คำตอบไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันยังเหลือเจ้าตัวนี้อยู่ เราก็ต้องมาเช็คในหลังจากที่เราวน loop ครบ ว่า มีตัวใดตัวหนึ่งในนี้ที่มันไม่เท่ากับ null หรือเปล่า list 1มันเท่ากับ null ไหมหรือ list 2มันเท่ากับ null ไหมมันจะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ไม่เท่ากับ null เพราะฉะนั้นผมก็จะเจอว่าเจ้า list 2เนี่ยไม่เท่ากับ null ผมก็จะเอาเจ้า เรียกว่า temp ที่เรายังมีอยู่มาต่อกับเจ้าตัว list 2 เลย ต่อให้ตรงนี้มันมีเรียกว่ามีสมมติว่ามี 5 อยู่เนาะ มี 6 อยู่อย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไร เราก็มาต่อเลย พอเรามาต่อปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นว่ามี 4 มาอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็จะมี 4 ตรงนี้ 5 อยู่นี้ 6 อยู่นี้สมมุตินะ มันมี 4 5 6 ด้วย แน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็จะมี 4 มาต่อด้วยถูกไหมแล้วก็ไป 5 แล้วก็ไป 6 ประมาณนี้ด้วย หลังจากนั้นเนื่องจากว่าเรา track เจ้าตัว merge list เอาไว้ที่เป็น head ของเรา เราก็สามารถที่จะ return เจ้านี้ออกไปได้เลยเป็นคำตอบของเรา ก็ประมาณนี้ครับวิธีการคิดเนาะก็ ไม่ค่อยยากเนาะไม่ค่อยยาก เดี๋ยวเราลองไปดูตัวโจทย์กันว่า ในโค้ดเนี่ยมันจะหน้าตาออกมาประมาณไหน ก็เหมือนตอนที่เรา mention ไปก่อนหน้านี้เนาะถ้าเราเจอว่าตัวใดตัวหนึ่งเป็น null เนี่ยเราก็ return อีกตัวหนึ่งออกไปได้เลยเป็น best case ของเรานะครับ แต่ว่าเราเจอว่า list 1เป็น null นั่นแปลว่าเราสามารถ return list 2ไปได้เลย ในขณะเดียวกันเนาะถ้าเราเจอว่า list 2มันเป็น null เราก็สามารถที่จะ return list 1 ออกไปได้นะครับ ก็อันนี้เป็น best case เนาะ โอเค หลังจากนั้นผมก็จะมีเจ้าตัวnew head ของเรา หรือเรียกว่าเป็นให้ชื่อว่าเป็น merge list แล้วกันนะครับ ให้มันเท่ากับ null แล้วเราก็จะมี อีกตัวหนึ่งที่เราเอาไว้วน loop ข้างในเนาะอาจจะให้มันชื่อว่า temp แล้วกันนะครับ temp โอเค ประมาณนี้ แล้วเราก็จะมีเจ้า while loop นะครับ เราก็จะ เช็คว่าถ้าเกิดเจ้าเนี้ย list 1 ไม่เท่ากับ null และ list 2 ก็ไม่เท่ากับ null ถ้าทั้งคู่ไม่เท่ากับ null นะครับ เราก็จะเริ่มทำการวน loop เช็ค โอเค แรกเริ่มนะผมก็จะมี node อยู่ตรงนี้นะครับ เป็น node เท่ากับ null node ที่เราจะเอามาต่อ แล้วเราก็ต้องเช็คว่าเราจะเอา node assign node ตัวนี้ให้เป็นตัวอะไร สมมติว่าเจ้า list 1 ตัวนี้มันน้อยกว่า list 2 node ตัวนี้มันน้อยกว่า list 2 สิ่งที่ผมจะทำก็คือผมก็จะบอกว่าโอเคงั้นก็ให้ node เนี่ยเท่ากับ list 1 ไป แล้วเราก็เลื่อน list 1 นะครับ เป็น list 1 เท่ากับ list 1 dot next เนาะประมาณนี้ แล้วเราก็ดูเรียกว่าทำในทางตรงกันข้ามกันเนาะในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่ามันไม่เข้าเงื่อนไขนี้เราก็ให้มันเป็น list 2 แทน แล้วเราก็เลื่อน list 2 นะครับ ให้มันเป็น list 2 dot next อันนี้เราก็จะได้ node ที่เราจะเอาไป append ต่อที่เจ้าตัว merge list กับ temp list ของเราแล้ว โอเค เราก็เช็คว่าไอ้เจ้า merge list ตัวเนี้ยมันเท่ากับ null หรือเปล่า ถ้าเกิดว่า merge list ตัวนี้มันเท่ากับ null นั่นแปลว่ามันเป็นครั้งแรกเป็น first iteration ถูกไหมฮะเราก็จะให้มันเท่ากับเจ้าตัว node ตัวนี้ ในขณะเดียวกันเราก็จะให้มันเท่าเรียกว่า temp ตัวนี้ก็จะเท่ากับเจ้าตัว node ด้วย ให้มันเป็นตัวเดียวกันไปนะครับ อันนี้ก็คือ first iteration มันจะมาตกที่เงื่อนไขนี้นะครับ เฉพาะครั้งแรก ส่วนครั้งต่อไปนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าเราก็จะไม่เราครั้งต่อไปเราจะไม่สนใจเจ้าตัว merge list ละถูกไหมตัวนี้เอาไว้ track head เฉยๆ แล้วเราก็จะ return merge list ออกไป เพราะฉะนั้นเราก็จะสนใจแค่เฉพาะเจ้าตัว temp มันก็จะเป็น temp dot next ก็จะเท่ากับอะไรฮะ เท่ากับเจ้าตัว node แล้วเราก็ทำการเลื่อนเจ้าตัว temp ด้วยถูกไหมมันก็จะเป็น temp เท่ากับ temp dot next นะครับนะประมาณนี้ อันนี้ก็เราได้โค้ดครบแล้วข้างใน loop เรา หลังจากนั้นเนาะเราก็มาเช็คว่ามีตัวใดตัวหนึ่งเป็น null หรือเปล่าไม่เท่ากับ null หรือเปล่า list 1 ไม่เท่ากับ null ไหมหรือว่า list 2 ไม่เท่ากับ null ถ้า list 1 ไม่เท่ากับ null สิ่งที่เราจะทำก็คือเราก็จะบอกว่าโอเคงั้นก็ให้ temp dot next เท่ากับ list 1 แต่ถ้าเป็น list 2 ที่ไม่เท่ากับ null แทนนะสมมติว่าตรงนี้ list 2 ไม่เท่ากับ null เราก็จะให้ temp dot next เท่ากับ list 2 ไปแทน โอเค หลังจากนั้นเราก็ทำการ return เจ้าตัว merge list ของเรานะครับ ก็จะ return merge list ของตรงนี้ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ เจ้าตัวโค้ดของเราอ่ะ ลองรันดูเนาะ โอเคครับ ก็ผ่านดีเนาะ ลอง submit ดูนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ วิธีการทำก็ถือว่าไม่ยากเนาะ ข้อนี้เป็นเหมือนเป็นพื้นฐาน
ก็ถ้าเพื่อนๆชอบหรือถูกใจก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดใครมีตรงไหนสงสัยหรือติดอะไรหรือว่ามี solution ที่ดีกว่าก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เนาะใต้คลิปนะครับ วันนี้ก็เท่านี้แหละครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ